สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะทำกางเกงชิ้นหลังนะคะ ที่เป็นยางยืด ด้านหลัง เป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปกางเกงป้าย แบบผ้าถุงนะคะ ตรงนี้ จากนั้นข้างบนลงมา4นิ้วเหมือนกันนะคะ4นิ้วเหมือนกัน อันนี้เป็นเอวของชิ้นหลังนะคะ จะต่างจาก ชิ้นหน้าแต่ว่ายังไม่ใช่จุดนี้นะ อันนี้เป็นคือ ทำเส้นหลักก่อน พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ วัดจากเส้นบน เส้นบนนี่คือเอว 10 เซนหรือ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้ว เพราะว่าเราใช้หลักนิ้วนะคะ 4 นิ้ว วัดลงมาขีดเส้น ออกไปนะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งนี้คือ เอว สะโพกบน สะโพกล่างนะคะ ทีนี้ตัวชิ้นของชิ้นหน้าเราวัดจากจุดนี้คือเส้นกลางเนี้ยนะคะ เส้นนี้คือเส้นกลาง เราวัดจากเส้นกลางคือมุมนี้ไป 10 นิ้วนะคะ 10 นิ้ว แล้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องทำด้วยนะคะ เพื่อจะหาแกนกลาง เส้นกลางของขาวัดยาวลงไปเลย วัดยาวลงไปเลยนะคะ แล้วก็วัดจากเส้นเอวลงไป เรา วัดไว้ 35 เราก็ขีดไป 35 เท่ากันนะคะ แล้วขาข้างนี้ใช้ร่วมกันคือ 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้ว เท่าสะโพก ขีดเส้นมาเลยนะคะ จากนั้น อันนี้คือเส้นตะเข็บข้าง จากนั้นขาด้านนี้ของชิ้นหน้าเขา 5 นิ้ว แต่ของชิ้นหลังเราต้องเพิ่ม 1 นิ้วนะคะ เป็น 6 นิ้วนะคะ ฝั่งนี้ 6 นิ้ว 6 นิ้ว ฝั่งนี้ 5 นิ้วนะคะ คราวนี้ตรงนี้ก็ขีดขึ้นมา 6 นิ้วเหมือนกัน ขีดเส้น ท้องขาขึ้นมาเลยนะคะ ที่นี่ 6 นิ้ว พักไว้ก่อน คราวนี้มาทำส่วนข้างบนนะคะ ส่วนข้างบนก็โดย ที่เส้นเอว คือเส้นนี้ เราวัดจากมุมนี้เข้าไป 1 นิ้วก่อนนะคะ ต้องทำเส้นเอียงออกไปก่อน ก่อนที่จะเอียง ขีดอันนี้ยาวลงไป ตรงนี้คือเส้นเอว เราหาตำแหน่งเป้าเหมือนเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้เป้าหาร 2 เราได้ 14 ทีนี้ ให้ลดขึ้นไปข้างบน 2 นิ้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เขาก็จะอยู่ระดับเดียวกันกับ กางเกงชิ้นหน้า ถ้าวางเทียบก็ได้นะคะวางจากเส้นเอวลงมาเขาอยู่ระดับนี้นะคะแล้วเราก็ขีดเส้น ตรงมาเลยเห็นไหมคะระดับเดียวกันเห็นไหมก็จะเป็นตรงนี้ความหมายคืออันนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ระดับเป้าแล้ว ทีนี้ ตรงนี้มุมนี้นะคะเราวัดเข้าไป1นิ้ว จากนั้นเราก็ขีดเส้นมาที่จุดนี้นะคะเอียงไปอย่างนี้นะคะ พอเอียงไปเส้นนี้เราเลิกใช้เราจะมาใช้เส้นนี้เป็นเป้าหลังนะคะ เป้าหลัง คราวนี้ ตรงนี้ยกขึ้นไป1นิ้ว เป้าหลังมันควรจะสูงกว่าเป้าหน้า1นิ้วเพื่อไม่ให้ตึงเวลาเรานั่งนะคะจากนั้นให้วัดที่นี่เลยเอวหาร2เอวหาร4เอวเรา32หาร4ได้8นิ้ว ของชิ้นหน้ามีเกต ถ้านักเรียนอยากทำเกตนักเรียนก็บวกไป1นิ้วแล้วก็ทำเกตที่นี่นะคะแต่ตัวนี้เราจะใส่ยาง ก็วางที่นี่8นิ้วแล้วเราบวกไปอีก3นิ้วนะคะ บวก3ไม่ใช่บวก1นะเพราะว่าเราจะใส่ยางยืด บวก3แล้วก็ขีดจากมุมนี้เลยมาที่เส้นนี้เส้นนี้คืออันนี้เลิกใช้เส้นนี้คือเอวของชิ้นหลังนะคะคราวนี้พอได้อย่างนี้แล้ว ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเกิดเป็นหักมุมอย่างนี้ให้นักเรียน ตรงก็ได้นะคะปรับมาอย่างนี้เลย ให้นักเรียนเอาเส้นตรงนะคะเอาเส้นตรงของไม้บรรทัดวางที่นี่ แล้วก็ขีดมาเลยเขาจะไปเชื่อมกันอยู่ประมาณนี้แหละแล้วเราก็ค่อยๆดัดโค้งไปหากัน นะคะนี่เห็นไหมคะก็จะขยับออกไปนิดนึงนะส่วนนี้ก็จะเข้าหน้าก่อนนะคะ วัดของชิ้นไหนก็ได้นะคะมันเท่ากันวัดจากข้างบนเลย วัดมาเป้าหน้ามันกี่นิ้ว13นิ้วแล้วเราก็เอา13นิ้วนี้มาต่อที่นี่นะคะต่อที่นี่มุมนี้ ต่อแล้วก็วัดมาให้มันได้ เป้าเรา28วัดไป28เพราะว่าเมื่อกี้เราหาร2เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปอย่างนี้อันนี้คือเป้าของชิ้นหลังนะคะ แล้วจากนั้นท้องขา ก็โค้งไปอย่างนี้นะคะเอาไม้โค้งวางที่นี่นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะขาสองข้างเท่ากันเลยนะคะสำหรับกางเกงตัวนี้นะคะ ก็ตัดออกมาแบบนี้ ตรงท้องขา ขากางเกงชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง เป็นอันว่าเสร็จนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ